ส่วนไส้อั่วที่สามารถใช้วัตถุดิบตามฤดูกาลนะครับมาดัดแปลงผสมได้หลายอย่าง แต่ว่าถ้าเป็นสูตรดั้งเดิมนะครับยังมีร้านไส้อั่วเครื่องแน่นอร่อยเต็มคำสืบทอดจากรุ่นสู่รุ่นที่จังหวัดยะลาครับ
เครื่องปรุงเพื่อให้เค็มใส่เกลือ
มียอดสั่งไส้อั่วแต่ละวันนะคุณผู้ชมห้าถึงหกพัน ลูกเลยนะครับ เพราะว่าเป็นสูตรไส้อั่วดั้งเดิม เครื่องแน่นๆ รสชาติที่อร่อยออกเปรี้ยวพอดีครับ เคี้ยวแล้วก็อร่อยเต็มคำ พอย่างออกมาสุกร้อนก็กินคู่กับน้ำจิ้มรสเด็ดนะครับ แล้วก็ผักข้างเคียงอย่างกะหล่ำปลีพริกขิง ลูกค้าก็เลยชอบมากครับ ช่วงเย็นจะแวะมาซื้อมาอุดหนุนกันอย่างต่อเนื่องที่ร้านไส้อั่วปักใต้มะนาเซย่านตลาดเก่าถนนสิโรรสสี่เขตเทศบาลนครยะลา อำเภอเมืองยะลา เป็นร้านที่ได้รับการส่งต่อจากรุ่นสู่รุ่นนะครับ ทำสดใหม่ทุกวัน ราคาขายครับ ถ้าเป็นธรรมดา สี่ ลูก ยี่สิบ บาท พิเศษเนื้อเยอะก็ สี่ ลูก สามสิบ บาท นายอินยัสแวหามะอายุ สามสิบสาม ปี เล่าให้ฟังว่าเมื่อก่อนพ่อหรือว่าอายอเนี่ยเป็นคนคิดแล้วก็อยากทำอะไรก็ทำให้เต็มที่ครับ โดยทำไส้อั่วขายมาก่อนที่ตลาดนัดมาประมาณเกือบ สามสิบ ปี จากนั้นตัวเองก็เลยนำมาดัดแปลงจนมาเป็นตัวแทนขยายทำไส้อั่วครับทุกวันมียอดสั่งนะครับ ต่อวันคุณผู้ชม ห้าถึงหกพัน ลูก วันละหมื่นลูกก็เคยมีมาแล้วเหมือนกันนะครับ ตอนนี้มีลูกค้า สาม จังหวัดปัตตานี ยะลา นราธิวาสนะครับ แล้วก็ช่วงก่อนโควิดต่างประเทศก็มีสั่งเข้ามาด้วย เพื่ออุดหนุนกัน ศูนย์ หก สอง แปด แปด หก ศูนย์ แปด ศูนย์ ศูนย์